เขื่อนภูมิพล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเกิดอะไรขึ้น นี่คือภาพล่าสุดของเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากครับ ตอนนี้ปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุทั้งหมด ถือว่าสูงมากในรอบปี ทำให้หลายหน่วยงานต้องจับตาเป็นพิเศษครับ การที่น้ำเกือบเต็มแบบนี้ ก็ทำให้ทางเขื่อนต้องระบายน้ำเพิ่ม เพื่อรองรับมวลน้ำรอบสุดท้าย ช่วงปลายปี เป็นการบริหารจัดการน้ำตามปกติ เพื่อให้ปลอดภัยและมีพื้นที่สำรองครับ ใครที่ได้มาเที่ยวในช่วงนี้ จะเห็นน้ำในเขื่อนสวยงามมากครับ บางวันมีหมอกบางๆลอยบนผิวน้ำ เป็นบรรยากาศที่สงบ นั่งดูแล้วสบายใจสุดๆ เหมาะกับการเดินเล่น ถ่ายภาพ หรือพักผ่อนแบบช้าๆ สำหรับคนในจังหวัด หรือคนที่สนใจตามสถานการณ์น้ำ ถือเป็นช่วงที่น่าติดตามมากครับ ทั้งด้านการท่องเที่ยวและการบริหารจัดการน้ำของประเทศ ผมครูพงษ์พาเพลิน พาอัปเดตเขื่อนภูมิพลแบบสบายๆ อย่าลืมกดไลค์ติดตามนะครับ